ยังไม่ค่อยชินกับอันนี้เท่าไหร่ โอ้โห อยู่กันเยอะ
Guess I grabbed everything useful.
เยี่ยม ได้ผ้าพันแผลมาด้วย กลับไปใช้ปืนกระบอกนี้ ปีนดีครับ นอน ชุบ หุย มองเห็นคนนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ถ้าเรายิงอันนี้ อันนี้รู้แน่นอน ยิงอันนี้ ด้วยความเร็วแสง ฟันหน้าแตกกระจาย โอ้ ยอดเยี่ยม ไม่มีใครสงสัยด้วย คนเมื่อกี้อยู่ไหน เขาเดินไปไหนวะ ล็อกไว้ ล็อกไว้ อุ้ย มันจะมีคนเห็นศพมั้ง อยู่ใกล้ๆนี่เอง ต้องเปลี่ยนปืนละ เอาจอเกาะมาใช้ดู ผมว่าเมื่อกี้ผมเห็นวงกลมเหลืองๆแถวนี้นะ เอ้ย อยู่นี่เอง มาเพื่อนมา มา
Better move.
น่าจะได้วะอ๋อ มันอยู่ข้างหลัง
Violets. Must be planned, Violet. Take out local communications. Forces the Nazis onto the radio, and Bletchley can listen to every little thing they say.
ทำไมต้องระเบิดรถเพื่อให้เกิดเสียงดังด้วย ไม่เข้าใจ อ๋อ เพื่อล่อคนลงมา จากเสาเรดาร์
If I plant explosives on the radar's pillars, I should be able to bring it down. Maybe I can find some in the Germans' ammo crates.
กระบอกนี่แหละ กูจะบ้า ลงไปในหลุมเพาะก่อน สมัยสงครามโลกเนาะขุดหลุมแล้วก็แบบยิงกัน คือโผล่ขึ้นมายิงที่ขอบหลุมอะโคตรน่าเสียวเลย
Trenches should keep me out of sight, get me closer to the radar. Close quarters, though. Better stay alert.
เกมนี้ใช้ความมืดในการพรางตัวได้ด้วยนะครับ Silence P08 ไม่เอาลองดิ อ๋อ หนีแล้ว วิ่ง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  มันเห็นแล้ววะ โอ้โห กระสุนมาเป็นสาย จากคนนี้ มาดิ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบนเห็นเว้ย อยู่ไหนวะ คือศัตรูเนี่ยค่อนข้างมีความท้าทายสูงเลย เพราะว่า
They'll find me if I stay here.
เหี้ยโยนระเบิดมาด้วย นี่เป็นไงล่ะ ใครเร็วกว่าได้เปรียบจ้ะ อีกแล้ว ผมหาศัตรูไม่เจออีกแล้วอ๋อ นั่งย่อก่อน โอ้ยิงอย่างรัวจังหวะแม่งเปลี่ยนแม็กนี่แหละ สว่างจ้า โอ้โหดูปืนมันครับ ไม่ธรรมดานะกระบอกเนี้ย สู้ยาก กำลังวิ่งกำลังวิ่ง ศัตรูเริ่มไหวตัวแล้ว เย็ดเคเปิดสัญญาณด้วย ควย
More of them. Gotta get out of here before I'm outgunned.
ยากและชีวิตผม คือปืนผมแม่งยังไม่เก็บเสียงไง ปืนสไนอ่ะ มันก็เลย แบบดีเทคง่ายหลังๆ
I better go somewhere else.
ต้องหนีไปหลบก่อนมาเยอะเลย ผมไม่ค่อยอยากขึ้นไปบนพวก นั่งร้านอะ เพราะว่าเราจะกลายเป็น เป้านิ่ง ไปแล้ว หมวกปลิวเลยนะ ปอกกระสุนด้วย เฮ้ยหลบดิหลบดิ ยิงแล้ววิ่งยิงแล้ววิ่ง โหมาเยอะว่ะ มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ ขึ้นหลังคาไม่ได้อีก โอ้ย ศัตรูผมดันเลือกศัตรูฉลาดไว้นะก็เล่นยากหน่อย ตัวนี้โง่ มีคนเห็นกูอีกแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> ยืนขึ้นมา อ๋อมันรอเพื่อนมานี่ว่าวิ่งดิ วิ่งดิเอ
Be harder to spot me in that grass.
นี่ เฮ้ย ผมแม่งอยากวางกับดัก มาครับ มาครับ วางกับดักทางหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยไปสอยอีกทางหนึ่ง ไอ้ยาทางตัน ในวันที่ชีวิตมาถึงทางตัน
Okay, time to go.
เย็ด ว้าฮ่าฮ่า สำเร็จ แต่ยังไม่หมดเท่านั้น เหมือนจะมีอีกตัว อันนี้โหมดอะไรไม่รู้ ขี้เกียจใช้ เอาดิบๆนั่นแหละ มาครับ โอ้ ไม่ตาย เนี่ย มันต้องอย่างนี้ ตอนนี้คือ รู้กันทั้งฉากแล้วนะว่าผมอยู่ไหน เอาไม้นิ่งแล้ว ยืนดีครับ แล้วก็จับดีครับ
Nothing else.
ไม่รู้ว่าคนดูจะรู้สึกชวนอ้วกหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะลองปิดไอ้ กล้องอันนั้นดู X-ray cam ดู เดินไปไหนครับ เดินไปไหนครับ ตายไหม ตาย จริงๆ ถ้าเรายิงถังน้ำมันรถอะมันระเบิดได้ด้วยนะ เนี่ยแดงๆเนี่ย แต่จะยิงเพื่ออะไร เบี่ยงเบนเป้าหมายเอา แม่งไม่ง่ายเลยที่จะไปทำภารกิจที่ ทำลายเรดาร์ อีกแล้วครับผม ว่าแต่มาลบยังไงหน้าใสจัง ไม่มีการพรางอะไรเลยอะ จริงๆอยากเล่นแบบ Stealth Take Down แบบว่า ปืนสั้นแล้วก็ Take Down แต่ เดี๋ยวมันจะ <laughs> เสียชื่อเกมสไนเปอร์นะครับ ซื้อสไนเปอร์มาแล้วก็ไม่เล่นสไนเปอร์ ปวดหัว เก็บ อะไรขาดบ้าง ผมว่าก็พอเล่นได้หรอมั้ง
Damn, searchlight's covering the entrance. I'd better keep out of sight.
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันบอกว่าไปเลยเพื่อน แต่กระสุนกูวิ่งไปก่อน ผมว่ามันทำให้เกมช้าผมเริ่มเบื่อแล้ว โอ้ shit เฮ้ยหลบดิหลบดิ เออ รู้หลบเป็นปีก
The Nazis have raised the alarm.
รู้หลีกเป็นกองหน้า ทุย ไม่เกี่ยวเลยนะ
They'll find me if I stay here.
เหลือกี่ตัววะ มาดิ มาดิ สไนเปอร์ สไนเปอร์ ระยะมันต่างกันน้อง เอ๊ะ มีของให้เก็บวะ ผ้าพันแผล เออ ใช้ผ้าพันแผลก่อน พันให้หมด ผมหารูเข้าทางด้านล่างดีกว่า เอ้ย หยิบปืนนี่มาทำไม อู้ น่าลองอยู่ ไปครับ ดูจากในมินิแมปแล้วศัตรูยังเหลืออีกเยอะเลย อะไรวะ อุ้ย เดี๋ยว เห็นมาจากไหน อ๋อ อยู่นี่ โผล่มา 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 โอ้ย เฮ้ย แม่งเจ๋งดีว่ะ ศัตรูแม่ง
No more to find here.
บ๊อบบ๊อบแวมแวม บางเกมคือโผล่มายิงหน้าตั้งเลยนะฮะ เหมือนไม่รู้ว่าใครคือพระเอก ใครคือพระรองอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่พวกนายมันตัวร้าย ฮ่าฮ่า เฮ้ย เย็ดเค เจอแล้ว เต็มหัวดีครับ นี่ฮะ 1911 ไว้ใจได้จริงๆ จริงๆ ไอ้ K98 เนี่ยมันเป็นปืนเริ่มต้นที่ ของภาคหนึ่งอ่ะ ผ้าพันแผลมีเต็มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูดิดูดิ นี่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  เดี๋ยว คาบายปะ อ๋อไม่ใช่ เอ้ยเอ้ย ไซเลนด้วย